ริซทองแตกแจกเป็นล้าน
สนับสนุนโดย Rizz สินค้าไอทีที่คุณไลค์
กลับมาแล้วค่ะช่วง Rizz ทองแตกแจกเป็นล้านค่ะ
แจกเป็นล้านแน่ๆค่ะของสินค้าน่าใช้เต็มไปหมดเลยค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะอันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่อีฉันไลค์มากเลยตอนนี้ชาร์จในรถไง
โอ้เก๋มากค่ะ
และที่สำคัญคือมันเป็นชุดชาร์จอเนกประสงค์ที่คุณสามารถชาร์จได้ทั้งหมดแปดหัว
ค่ะ
จะเป็นเครื่องเล่นเกมจะเป็น iPad iPod จะเป็นมือถือเป็น บี บี อะไรได้หมดเลย
โอ้โหอันนี้หัวมากกับเจ๊แหม่มอีกค่ะ
พี่ขา
เจ๊แหม่ม แปดหัว
โอ้พี่ด่าจะด่าหนูว่าสองหัวเหรอครับพี่หรือยังไงคะ
แปดแปดหัวเนี่ย
มา
นี่พี่ชอบอันนี้มากคุณผู้ชมค่ะอันนี้ค่ะลำโพงค่ะแล้วเปิดฟังวิทยุได้ด้วยเก๋ค่ะเสียบ
อะไรฮะ
ยู เอส บี อะไรได้หมดเลยไหมคะแล้วก็ต่อไปจากที่คุณเจ๊แหม่มสอนพี่ก้องไงต่อจาก
อ่ะ
iPhone จาก iPad นะคะฟังดูหนังใน iPhone iPad คลิปเขา
เอาให้แน่
เสียงชัดเจน
อ๋อที่แท้โหลดคลิปมาแล้วก็มาดูใช่ไหม
เสียง เสียงไม่ค่ะเป็นหนังค่ะเสียงไม่มีอุ้ยเลยค่ะเสียงฟังชัดเลย
เออ เก็บทุกเม็ดนะได้ได้รายละเอียดยิ่งกว่า
เสียงเสียง
ห้าจุดหนึ่ง เจ็ดจุดหนึ่งนี่ค่ะ
โอ้โหมันชัดมากเลยก็เบาๆเลยค่ะแม่ข้างบอกคุณก้องเสียงดังไปหน่อย
เออ
เสียงฟังชัดมากค่ะ
ไม่แล้วมันสะดวกมากตรงที่เราสามารถเอาไอ้ไมโคร เอส ดี ที่เราโหลดหนังโหลดเพลงเนี่ยนะฮะเสียบเข้าไปอย่างนี้ฮะนี่ฮะ
อ่า อ่า นี่ฮะ
พอเสียบเข้าไปปุ๊บเนี่ยปุ๊บคุณก็สามารถเป็นเครื่องเล่นเพลงได้เขาจะมีช่องใส่อยู่เนี่ยนะฮะนี่เห็นไหมฮะ
นี่ แล้วก็มีแบตด้วยนะคะแบตค่ะมีแบตนะคะเก๋มากฉันชอบมากเลยนะคะแต่เอ็นนี่เสียบกันรู้มันถ่ายเสียบงงอ่ะ
ใช่ ยู เอส บี ไง
ทำไม่เป็น
พี่ก็เวลาพี่สามารถต่อจากคอมให้มันสามารถขยายเสียงจากคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กออกมาได้
อ๋อ
เออนี่มันสะดวกตรงนี้แหละนะ
ตายไม่รู้เรื่องกันนะเนี่ยจริงๆเสียบแต่
ถูก
iPad ดูแต่ iPad
น่ากลัวมากเอางี้ค่ะและวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมีการประกาศรายชื่อของผู้โชคดีที่ได้ทองคำหนักหนึ่งบาทนะคะเราแจกกันหกสิบวันหกสิบบาทค่ะกติกาง่ายๆนะฮะเหมือนที่พี่ก้องบอกนะฮะสินค้าที่คุณชอบเดินเข้าไปเลือกซื้อค่ะไม่ว่าจะเป็นที่เซเว่นนะฮะหรือว่าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศแล้วจากนั้นเก็บใบเสร็จเอาไว้มาส่ง เอส เอ็ม เอส นะฮะวิธีการส่งคือพิมพ์คำว่า R I Z Z Rizz แล้วตามด้วยเลขที่ใบเสร็จส่งมาที่ สี่เจ็ดสี่เจ็ดสี่สี่สี่ ค่ะและวันนี้ผู้โชคดีหนึ่งคนที่จะได้รับทองคำหนักหนึ่งบาทนะคะเราก็จะมีการประกาศกันในรายการโต๊ะข่าวไฮเอ็นนี่แหละค่ะทุกวันเลย
ประกาศ สิบโมงเช้าทุกวันเลยรอฟังเลยนะคะอย่าลืมนะคะเริ่มแจกหนึ่งสิงหาคมนี้ถึงยี่สิบเก้ากันยายนนี้ค่ะและผู้โชคดีนะคะที่ได้ทองคำนะคะประจำเมื่อวานนี้คือวันที่สิบสาม
ค่ะ
สิงหาคมได้แก่
นี่ค่ะ
นี่
ศูนย์ แปด สอง สาม สอง หก ศูนย์ Rizz Rizz Rizz
ยินดีด้วยกับผู้รับทองคำหนักหนึ่งบาทประจำวันอังคารที่ สิบสาม สิงหาคมนะคะ ดีใจจริงๆเลยนะคะขอหน้าอย่างนี้นะวันหลังเราต้องประกาศพรุ่งนี้ยืนยืนอย่างนี้นะ
อ่าอ่า
และผู้ยืนหันหลังหากัน
โอเค
และผู้โชคดีได้ทองคำประจำวันนี้ได้แก่เราก็เดิน เหมือนโชว์คาบาเล่ไง ดีนะ
อ่ะซ้อมไหมซ้อมไหม
ไม่ต้องสอบพรุ่งนี้แล้วกันเดี๋ยวหมดเวลา
<laughs> พรุ่งนี้โอเคอ่ะพรุ่งนี้เจอกันนะคะ
นะคะก็อย่าลืมนะคะ ส่งมาเยอะก็มีสิทธิ์เยอะนะคะ แล้วก็บอกก่อนเลยเราไม่มีการนะคะ มาโละนะคะ เบอร์ก่อนทิ้งเลย คุณส่งมาในวันที่หนึ่งสิงหาคมเราก็ยังเก็บอยู่ค่ะ
ค่ะ
คุณมีสิทธิ์ได้ทุกวันเลยอย่าลืมนะคะ รีบส่งมาเลยนะคะ กับ Rizz ค่ะ
ค่ะ
ทองแตกแจกเป็นล้านเลยนะคะ
และขอบคุณด้วยนะฮะสำหรับ Rizz นะฮะสินค้าไอทีที่คุณไลค์ค่ะ
ค่ะ ช่วงหน้าค่ะ หรือช่วงนี้นะคะ เข้าช่วงของเกาะติดบันเทิงครับ